เราว่าเราลืมคนอันนี้เว้ย <laughs> สีมาชุดเลย ใช้อะไรระบายพู่กันเหรอ อืม อร่อย สวัสดีทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้าน paint เค้กร้านหนึ่งนะ จอดรถฝั่งตรงข้ามที่จอดรถเยอะ มานะ เดี๋ยวเราเข้าไป paint เค้กข้างในกัน ร้านพี่ชื่ออะไรคะ
อ่าชื่อ Bangsean house ครับผมอยู่อ่าหลังวังมุกบางแสนครับอ่าจะหลักๆจะเป็นเป็นเค้กครับลูกค้าจะเป็นคือทางเราจะมีเป็นตัวเค้กให้แล้วก็เราจะมีเป็นสีกับพวกน้ำตาตกแต่งให้ลูกค้า
อืม
paint เองก็คือให้เต็มที่ได้เลยแล้วก็จะมีเป็นเครื่องดื่มกาแฟชาทั่วไปครับผมแล้วก็จะมีเอ่อพวกเมล็ด special บ้างนิดหน่อยตามฤดูกาล
โอเค let's go
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
เครื่องดื่มเดี๋ยวตามไปเสิร์ฟให้นะครับ
ได้ค่ะ พี่ฝากเช็ดโต๊ะให้หน่อย
ได้ครับ
ฝนตก โอ้ accessory เยอะเหมือนกันนะ โอเค let's go ค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศในร้านนะคะ มีรูปวาดด้วย Bangsean house นะทุกคน อืม อร่อย เราว่าเราลืมคนอันนี้เว้ย <laughs> สีมาชุดเลย เดี๋ยวเรามาดูแบบว่า color แบบหนึ่งอ๋อ ก็คือเขามีอันนี้ให้ แบบนี้ เรายังไม่รู้เลยว่าจะทาสีอะไร อืม อร่อย ไปเริ่มระบายเค้กกันดีกว่า ทำสีอะไรดี เรามาเปิดเค้กกัน เอาน้อยๆก่อนนะคะ ไม่มั่นใจในฝีมือตัวเองเลยอะมันเป็นอย่างนี้ เห็นปะ เห็นอยู่แหละ เรามาเริ่มผสมสีดีกว่า เราจะเปื้อนไหม อืม ต้องจุ่มสีขาวก่อนไหม ใช้อะไรระบาย พู่กันเหรอ ไม่รู้ถูกเปล่า ปกติเขาใช้อันนี้ผสมป่ะ ดูไม่ชมพูเลยอ่ะ <laughs> สีขาวน้อยมาก เดี๋ยวเราลองผสมสีฟ้า ค่อยๆผสม มันไม่เป็นพาสเทลแล้วอะทุกคน มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ เพราะว่าเราใส่สีแดงเยอะไป ออกเป็นเขียวตุ่นๆ เอ้ยสีเหลืองผ่าน อ๋อ มันต้องแบบผสมแบบนิดเดียว แต่ทีนี้แหละ ประเด็นคือสีเนี่ย มันยังดูแบบแดงอยู่ แล้วเราก็หมดสีขาวแล้วด้วย มาลองทาดีกว่า อันนี้ไม่ได้ไม่ใช่ เฮ้ย มันเหมือนกับด้านเลย พัดลมแรงมาก เราลองลองไปก่อน ไม่รู้ได้เป็นแบบไหน เพราะว่าในกล้องก็คือมองไม่เห็น ได้หรือยัง <laughs> พี่แบบได้หรือยัง จะได้กี่โมง อ๋อ เข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงให้มาน้อยอ่ะ มันไม่ต้องทาเยอะขนาดนั้น ไม่เหมือนเลย ไม่เหมือนอะไรเลยสักอย่าง เหมือนเด็กระบายสีเล่น มันอาจจะอยู่ที่อันนี้ก็ได้ ทุกคน มันก็ไม่ดูเป็นพาสเทลเลยอะเห็นปะ แต่ก็ ทำไปเถอะ อันนี้คืออะไร ไม่เป็นแม่สีด้วย ไม่ใช่อันนี้ปาดปะ ลอง เราจะลองทุกอย่าง เผื่อมันจะดูสวยขึ้นมาบ้าง <laughs> พัดลมแรงมากแม่ จะรอพัดลมแป๊บนึงนะ พัดลมพัดแล้วมันแบบมันโยกอะ มึง เกินเกินเกิน ดูเหมือนวุ้นแล้วอะแป๊บนึงแป๊บนึงวุ้นหนักไปนิดนึง มันจะได้เป็นสีประมาณนี้ทุกคน ได้ยัง ได้กี่โมง มันดูเป็นรูปร่างยัง ก็พาสเทลอยู่ แค่สีแดงเยอะไปนิดนึง โอ๊ยตัวหนักมาก เรามาลองใส่นี้อะเรียงเป็นชื่อเราเหรอ เขาบอกว่าให้ใช้ที่คีบ มีดาวด้วยอะ อันนี้เหรอ มีอะไรบ้างก็ไม่รู้ เขาเรียกอะไรนะ เม็ดที่โรยๆอ่ะในเค้กอ่ะ เราก็ไม่แน่ใจ โอเค เราใส่ดาวสีฟ้าไปอีกอัน เอา เหมือนมันกลับด้านนะ ไม่เอาแหละ ชื่อเราเหรอ ไม่เห็นมีสีพาสเทลเลย อุ้ย แนวนี้ก็ได้ <laughs> มันหลุดไปแล้วอ่ะ โอ้ ทำให้เป็นชื่อตัวเองยากมากเลยนะ อ่ะ ขาเคมาแล้ว แล้วชื่อยาวด้วยนะ อันนี้แบบเหมือนทำภารกิจแบบใส่ชื่อเลย เอ้ย ไม่ได้ไม่ได้ เอ้ย A N อ๋อ ต่อแถวล่างแล้วกันเนาะ <sighs> การหายใจสุดฤทธิ์ กำลังคิดภาพตัว G อยู่มันจะเป็นยังไงนะ อันนี้ตัว S ได้ปะ <laughs> ยังงอขนาดเนี้ยเห็นปะ ตึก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 ต้องอันเล็กๆอ่ะ เฮ้ย ไม่ลงอีกแล้ว เหมือนตัว G ปะ เหมือนอยู่ เฮ้ย เสร็จแล้ว น่ารักมากพอ เขียนชื่อตัวเองได้ด้วย โคตรเท่เลย นี่ถ่ายรูปดีกว่า รูปดีกว่า เสร็จแล้วนะทุกคนสำหรับเค้ก Khaning ก็เป็นกิจกรรมว่างๆว่างหรือเปล่า เหมือนวันนี้จะไม่ค่อยว่าง แต่ก็สนุกดีนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ Khaning ด้วยนะ
Except for that first night, the two kids under that moonlight.